สวัสดีค่ะ รถเมล์ Aloha Channel ง่ายๆสายรถเมล์มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูต้นไม้กันค่ะ วันนี้เรามากันที่งาน Thailand Best Aroid Show สองพันยี่สิบ ก็จะเป็นงานที่แบบว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ต้นไม้สะสม เรียกว่าเป็นต้นไม้หายากด้วยนะคะ ใครที่ชอบต้นไม้ตระกูลไม้ใบทั้งหลายต้องมาที่นี่ เพราะว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับวงบอนค่ะ ด้านในจะมีอะไรไปตามเข้ามา เราจะแนะนำแบบว่าร้านเอาไว้ เพราะจริงๆงานมีแค่จบวันนี้วันสุดท้าย สิบสาม กันยานะคะ แต่ว่า ร้านต่างๆที่อยู่ในนี้เขามาจากสวนที่แบบว่าเปิดอยู่แล้วเป็นแบบทางการน่ะ ดังนั้นถ้าใครชอบต้นไหนก็ตามไปที่สวนเขาได้ ร้านลุงเพิกค่ะ ร้านลุงเพิกอยู่ที่
หนองจอกค่ะ
อยู่หนองจอกนะคะ อันนี้เป็นสวนเปิด
เป็นสวนกึ่งเปิดเพราะว่าต้องนัดล่วงหน้า
ไปได้แต่นัดล่วงหน้า อันนี้เป็นต้นไม้นำเข้า แล้วก็แบบว่าเป็นไม้แบบหายากสะสม
ฟิโลมอนใช่ส่วนใหญ่
แล้วมีอะไรอีก
ก็เอนโทเรียมอะไรพวกเนี้ยค่ะอโลคาเซีย
เอ็น มีหมดนะ แต่อันที่เขาบอกว่าอันนี้ต้องแบบแนะนำแพงที่สุดในร้านคุณแล้วใช่ไหมอันเนี้ย
<laughs> ค่ะ
ต้นนี้นะ นี่ เปิดให้ดูท่านแทน ตัวนี้ชื่อ
เป็น Adansonii Giant
อเดนซันดีไอใจแอน
Giant
คือลักษณะเด่นของต้นนี้คืออะไร
ก็คือใบเขาใหญ่ค่ะรูเขากว้าง
อืม
ใช่แล้วก็คือปกติ Adansonii อะถ้าด่างขาวอะส่วนใหญ่เขาจะไหม้แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ไหม้
อ๋อ มันเลยราคาค่อนข้างสูง
ใช่แล้วก็คน ไม่ค่อยมี
ค่ะ คนไม่ค่อยมีด้วย
หายาก
อันนี้เป็นไม้สะสม ถ้าคุณจะซื้อไปเล่น
ใช่ ใช่
อันนี้ ราคา
ใบละแสนห้า
ใบละนะ
ว้าว
ใบละแสนห้าอ่ะ ต้นนี้
เป็นเอนโทเรียมดีเกล
เอนโทเรียมเป็นดีเกล ตัวนี้ใบจะใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่ใหญ่ได้เยอะค่ะที่เขาถ่ายในป่าก็คือใบเท่าคนเลย
ใบเท่าคนเลยเหรอ
ใช่แต่ว่านาน
กว่าจะถึงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ อันนี้ตัดใบมาแล้วปะ
อันนี้ก็ใช่ค่ะแต่ว่ารากเยอะหมดละ
อ๋อ รากเยอะแล้ว อันนี้ไปได้เลย อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ยังไม่ได้เปิด
ฮะ ยังไม่ได้เปิดราคา
ใช่ค่ะเพราะว่าเราขายเป็นอ่าอันนี้เอามาเป็น display ว่าเรามีต้นเล็กขาย
อ๋อ เอาละคะต้นเล็กเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหนึ่ง
อ๋อ ต้นเล็กต้นละหมื่นนะจ๊ะ เล็กก็ไซส์ประมาณแค่นี้ไหม
ก็รับราคาแล้วแต่รอบที่นำเข้ามาเหมือนกันนะคะ
อืม นี่ อันนี้เป็นฟิโลเดนดอนคาราเมล
เดนดอนคาราเมลมาเบิล
มาเบิลด้วย ก็คือเป็นลายหินอ่อนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็สีด้วย
ใช่ตัวนี้คือราคาที่ตลาดต้องการเยอะเพราะว่ามันทำด่างยาก
ต้นนี้เหรอ
ใช่เพราะว่า คือบางทีเขาก็มาเขียวเขียวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนด่างทุกใบอย่างเงี้ยใบใหม่ก็จะมาด่างด่างด่างแต่ว่าเหมือนถ้ามาด่างด่างเขียวด่างเงี้ยมันก็มีโอกาสเขียวเยอะเหมือนกัน
อ่า อ๋อ แต่อันนี้มันมาด่างทุกใบมันน่าจะได้ด่างอยู่ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ เปิดอยู่สี่หมื่น
เปิดอยู่สี่หมื่น ไม่ใช่เป็นใบนะ อันนี้ทั้งต้น
ใช่ค่ะยกต้น อันนี้ที่สี่หมื่นเพราะว่ามันเป็นไม้ตอด้วย
อ๋อ เป็นไม้ตอนเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเนี่ย ขึ้นอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ ใช่
มีสองร้านค่ะ ตรงนี้มีสปาการ์เด้นกับฟิโลบายมี
อ่าต่อไปขอเพิ่มอีกสองท่านครับอีกสองท่าน
อันนี้ก็คือแน่นอนอ่ะ ฟิโลตระกูลนี้มีแน่นอน
ขึ้นมาอีกสองท่านครับ
ใช่ค่ะ เป็นวงอาราซิอีทั้งหมดอะค่ะ
ได้
หรือที่เขาเรียกกันในงานว่าอลอย
อ่ะ อ๋อ ก็คือวงบอลนั่นแหละ ทั้งหมดเลยนะคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้มีต้นไหนที่แบบว่าแนะนำไหมคะสำหรับคนที่แบบอ่ะเล่นกันมาสักพักนึงแล้ว ฉันรู้จักอยู่แล้วมอนสเตอร่าและมอนสเตอร่าธรรมดามีแล้ว
อ่ะอ่าเป็นขั้นกว่าก็จะเป็นพวกอัลโบ
เราจะหาอะไรได้อีก ขั้นกว่า
อ่าขั้นกว่าเอาแบบอ้อแบบเด็กๆก่อนนะ ก็จะเป็นพวกเอาเอาอัลโบ
อ่ะเอาเด็กๆ อ่ะ albo คือนี้
อัลโบก็คือด่างขาว
albo ด่างขาว
อ่าอัลโบก็มาจาก albino เนาะอ่า
เดี๋ยวหลายคนก็ตกใจอีกว่าอ้าวเฮ้ยทำไมใบไม่มีแฉกเดี๋ยวกันนะคะใจเย็นๆเพราะว่าต้องรอให้มันโตก่อนถึงจะมีเริ่มมีแฉก
ยังอันนี้ยัง ใช่อันนี้เป็นไซส์เด็กน้อยอ่า
อ่า
ก็จะเป็นก็จะเป็นด่างขาว
ค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่คะด่างขาว
เอ่อประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งถึงหนึ่งหมื่นสอง
ใช่ค่ะ
อันนี้เริ่มจากเป็นอ่ะอร่อยตัวนี้เป็นสีด่างขาวก่อน
ใช่ด่างขาว
หลังจากอันนี้ไปเป็น
ก็จะมีออเรีย
ออเรียคือเป็น
ด่างเหลือง
มอนสเตอร่าด่างเหลือง
ใช่เนี่ยเดี๋ยวพอเริ่ม
ตัวนะครับตัว
ถ้าดูจากใบเล็กเนี่ยเราจะเห็นวิวัฒนาการก็จะเริ่มมีแฉกมีรู
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่
เหมือนกันเด้เลยค่ะ สีขาวสีเหลือง
แต่จริงๆคือสีเหลืองจะหายากกว่าไหม
เออพอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันใช่
ราคาล่ะคะถ้าสมมติเป็นอันนี้แต่เป็นไซส์เนี้ยถ้าเป็นต้นเล็ก
เอ่อถ้าเป็นต้นเล็กก็ตกใบละประมาณห้าพัน
ขายเป็นใบ
ขายเป็นใบ
ใบละห้าพันอันนี้ขายเป็นต้นหรือเป็นใบคะ
ใช่ อ่าจริง ๆ ก็แล้วแต่ไซส์ถ้าจริงๆใบใหญ่เท่านั้นก็นับเป็นใบเหมือนกัน
อ่าบางทีเวลาเราตัดใบไปก็
อืม เพียงแต่ว่าอันนี้เป็น baby กว่าก็นับเป็นใช่
ราคาก็จะลงหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสีสัน
อ่า
อืม แล้วก็สายพันธุ์
โอ้ยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวขอเชิญ
ค่ะอ้าวอย่างต้นนี้ มอนสเตล่าเหมือนกัน
ขอเชิญผู้ร่วมในรายการคนใหม่ขึ้นมาเลยครับเรามี
อ่าแต่เป็นตัวใจแอน
อ๋อใจแอนแล้วมันมันมัน
อ่า
สักสามท่านนะครับสามท่าน
ไม่ใช่สีปกติด้วยอ่ะ
เป็นมิ้นท์
นะครับ อ่าหนึ่งนะได้หนึ่งนะครับกับอีก
ว้าว
อ่าเป็นสีมิ้นท์สีออกขาวเงี้ยค่ะ
สองครับ อ่าได้หนึ่งสองหนึ่งครับใส่สาม
อ๋อสีเป็นสีมิ้นท์
ใช่
อีกคนนึงครับ
ถ้าอย่างเงี้ยจะใบละสองแสน
เอาของวางโต๊ะก่อนก็ได้ของวาง
ใบละสองแสน
ถูกค่ะ
ตัดอย่างนี้เป็นสองแสนเวลาเวลาปกติเวลาเขาตัดอ่ะเขาตัดกันยังไงคะมันตัดตรงไหนอะคะด้านล่าง
โอ้โหเลือกยากมากอีกคนนึงครับขออีกคนนึงครับ
ลำต้น
ตัดด้านโคนเลย
อ่าสามคนเลยครับ
ใช่ตัดลำต้นให้ขาด
อ่ะ
ในลำต้นเนี่ยเราต้องดูว่ามีรากหรือยัง
เชิญเลยครับ เอาเกมเกมอะไรอีกครับ
ถ้ามีรากแล้วเราก็ตัดลำต้นให้ขาด
นะแจกจ่ายให้ทั่วถึงนะครับ
แล้วถ้าอย่างนี้เวลาเราตัดปุ๊บวิธีการที่เราจะเอาไปปลูกทำไงต่อคะ
อ่าโอเคเดินเลยครับได้ก้อนน้ำตาลเลยนะหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวต้องไปใส่ในเครื่องปลูกอะค่ะ แล้วก็ต้องดามไม้ให้แข็งแรง แล้วก็อาจจะใส่ตู้อบ
อ่ะ
ใส่ถุงแล้วแต่ไซส์ของไม้
อ่าสามท่านนะครับขึ้นมาเลยครับเกมอะไรดีครับน้องมุกสี
มีหน้าอย่างบางอันอย่างบางร้านเขาใส่เป็นเหมือนกล่อง แล้วก็ใส่ไว้ด้านในก็คือให้ข้างใน
ให้คงความชื้น
อยู่
มันมีไอไออยู่อย่างนั้นแหละให้มันชื้น
ใช่ ให้คงความชื้นอยู่
อ่า
แล้วไม้ก็จะไม่เสียใบ ไม่ทิ้งใบอะไรเงี้ยค่ะติดติดออกรากได้ดี
ค่ะ แล้วก็ให้รากมัน ตัวนี้มอนกระดูกนะคะ
มาจากเม็กซิโกค่ะ
ร่องใบเขาจะลึกแล้วก็ปลายเขาก็จะเรียวหน่อยนี้
อย่าไปยอมครับต้องสู้เต็มที่ต้องสู้ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ
มาจากเม็กซิโกต้นนี้ ถ้าเลี้ยงมอนมาสักพักหนึ่งก็หาพันธุ์ที่มันแปลกใหม่ก็คืออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
ใช่ เพราะว่าเวลาโตๆฟอร์มสวยอยู่ค่ะก็คือนี้จะเป็นไม้สายพันธุ์ไม่ได้ไม้กลาย
เนาะฟอร์มก็จะสวย
เพราะอย่างเงี้ยคือจะเป็นไม้กลาย
อ๋อ
เราดูนะครับ
มันถึงกลายเป็นมิ้นท์แบบ
ใช่
หนึ่ง
นี้
ใช่แต่อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แต่ว่าสายพันธุ์ที่หายาก
สองสาม
อืมต้นนี้เท่าไหร่คะ
อ่า เอ่อต้นนี้ประมาณสี่แสนห้าค่ะ
แม่เจ้าสี่แสนห้า โอ้ว้าวว้าวว้าวเลย
ขายต้นเล็กๆไปแล้วต้นละแปดเก้าหมื่นหลายต้นเลยอ่า
อ่าแต่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็รอคนมาครอบครองอยู่
ก็เราก็จะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันหลายใบแล้วไงใบมันจะใหญ่กว่านี้ไหมคะหลังจากนี้จะ
ใช่ ถ้าถ้า
อีกแปดวินาที
ใหญ่ไหม
คือถ้าเห็นตาม
ก่อนนะครับ
ตามของจริงที่เขาก่อนที่เขาจะยกยอดมาขายเนี่ย
รับรับของที่
อ่า
เขาเก็บจากป่าเนี่ยใบมันจะใหญ่กว่านี้แล้วก็เป็นร่องร่องลึกกว่านี้
ระลึกตัวเองนะครับอ่า เดี๋ยวครับ เชิญเลยครับเลือกเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ก็ชัดแล้วนะเนี่ยอันนี้อันนี้พอใบสักพักก็ชัดอยู่
ว่าเต็มฟอร์มค่ะ
นี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะคะ
ใช่ค่ะเต็มฟอร์มมันจะมีอาการบิดบิดนิดนิดนึงด้วย
ครับ
อ๋อมันถึงจะครบ
ใช่
อ่ะแพทริเซียเป็นนางงามแบ่บสวยๆอะไรแบบนี้
ใช ใช่สาวๆชอบ
เหมือนกันนะครับของที่ระลึกครับ
มันมีความเรียวยาวและดูมีความพลิ้วไหว
เชิญครับ
ใช่
อ่า
แต่ว่าเป็นฟิโลหน้าตาหน้าตาจะคล้ายๆเอ่อแอนทูเรียมเนาะ
อ่าเลือกได้เลยนะครับ มีอีก
ค่ะ
เอ่อคล้ายๆคล้ายควีนมีความวาวของใบ
เหลืออีกอีกอีกสักสองสองชุดนะครับขอ
ยาวแล้วก็มีลอนๆบิดๆหน่อยๆ
อาสาสมัครอีกนะครับสักสาม
อันนี้ก็นับ
อ๋อ
สี่ท่านนะครับ
ใบขายใบละหมื่นห้า
เชิญเลยครับรับรองว่ามีรางวัลให้ทุกท่านนะครับ
ใบละหมื่นห้า
ขึ้นมาไม่
นี่นะคะถ้าเกิดไม่ได้มาที่งานก็คือไปตามนี้ได้
มาครับต้นมา
ติดต่อเขาไปได้อย่างฟิโลบายมีก็มี
อ่าโอเค
Facebook Instagram เบอร์โทรศัพท์ซื้อออนไลน์ได้เลยนะจ๊ะ
ขอบพระคุณนะครับที่ร่วมสนุกสนานกันต้นไม้ก็ยังมีเหลือนะครับ
นอกจากจะมีแบบว่าต้นแพงๆหายากแล้วอ่ะต้นแบบว่าเล็กๆก็ยังมีขายนะจ๊ะอย่างอันนี้เป็นของ Little Tree ค่ะเขาก็เอามาเปิดบูธที่นี่ด้วยนะคะเป็นต้นเล็กๆเดี๋ยวพาไปดูป่ะ ต้นนี้ค่ะเขาเรียกแก้วหน้าม้าอันนี้ ห้าพัน บาทนะจ๊ะ ต้นเล็กๆแต่อันนี้ใบสวยน่ารักทีเดียว นี่แม็กซิมัมค่ะ ต้นนี้ แปดพัน บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะใหญ่โตมโหฬารมากกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะใบมันจะใหญ่มาที่บ้านเรามีนะคะต้นนี้ อันนี้ก้ามกุ้งด่าง ห้าพันห้าร้อย ค่ะ ร้านนี้ค่ะสวน
ส่วนกรีสี
กรีสีทองนะคะอันนี้ก็มาด้วยจะเน้นเป็นอะไรดีคะต้นนี้
ทองค่ะ ค่ะ อันนี้คือเป็นอยู่ในกลุ่มเอรอยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าอ่า Alocasia stingray ค่ะ หรือว่าภาษาไทยก็คือหางกระเบนนะคะ
โอ้หน้าตามันสวยเลยเนาะมันเห็นชัดมากว่ามันเป็นหางกระเบนแบบนี้ตัวลำต้นมันก็จะมีลายของมันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะมีความ unique ลายเขาจะสวยค่ะ แล้วก็พอเลี้ยงโตไปเนี่ยขนาดใบก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็หางก็จะยาวขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ
แบบนี้ อ๋อไหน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  ออกมาแล้วต้นมันจะใหญ่ขนาดไหนคะหมายถึงว่าหลังจากนี้มันจะใหญ่ขึ้นอีกแค่ไหน
จริงๆแล้วต้นเนี้ยจะใหญ่ได้ถึงสี่ห้าเมตรก็ใหญ่ได้นะคะ
ใหญ่ได้สี่ห้าเมตรเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้นจะใหญ่
แต่ใบก็จะประมาณนี้ใบมันก็จะงอๆหน่อยแล้วก็เป็นหางขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ว้าว
ขนาดใบก็จะใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ
อืม
ค่ะ
อันนี้ตอนแรกแบบมองทีแรกนึกว่าใบแหว่งเปล่านะมันเป็นลักษณะใบลักษณะใบจะเป็นแบบนี้
อ๋อไม่ใช่ใช่ค่ะใบเขาจะเป็นลักษณะโค้งแล้วก็มีหางเหมือนปลากระเบน
อ๋อต้นเล็กเท่าไหร่คะ
ไซส์เล็กอย่างนี้ใช่ไหมคะ ราคาไซส์เล็กเริ่มต้นที่หนึ่งพันบาทค่ะ
ไซส์เล็กหนึ่งพันแล้วถ้าไปต้นใหญ่เลเวลนั้น
ใช่ค่ะ อันนี้เก้าพันเก้าค่ะ
เก้าพันเก้า
ค่ะ แต่ว่ามันก็จะใช้ระยะเวลา
พวกนี้เลี้ยงยังไงอ่ะมันควรจะอยู่ในแบบลำไรหรือว่าควรจะอยู่แบบไหน
ใช่ค่ะแสงรำไรค่ะ แล้วก็รดน้ำวันเว้นวันก็ได้ค่ะ พวกนี้ชอบชื้นนะคะ แต่ไม่ชอบแฉะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ปลูกในร่มในบ้านที่มีแบบช่องแสง่ส่องเข้ามาได้
ใช ใช่ค่ะถูกต้องมีอากาศโฟลว์เลี้ยงได้ค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
สวนกรีนสีทองนี่อยู่ที่ไหนคะ
สวนกรีสีทองจะอยู่ที่นนทบุรีนะคะ มีหน้าร้านอยู่ซอยวัดพระเงินนะคะ
อ๋ออยู่วัดพระเงินอ่ะไปกันได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็จะเน้นแบบนี้
ใช่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook ได้นะคะ มีต้นไม้ก็อัปเดตอยู่ใน Facebook นะคะ
อ๋อลูกสาวชาวสวนเหรอ
ใช่ค่ะ
เออน่ารักเชียร์เขามาขายกันเป็นครอบครัวคุณแม่มาแล้วก็ลูกๆมาด้วยกันเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเราพามาดูไม้ใบที่เป็นแบบว่าตระกูลวงบอนกันไปแล้วนะคะเรียกว่าที่นี่มีเยอะมากหลายๆสวนที่เราแนะนำกันไปก็สามารถที่จะแบบว่าติดตามไปที่เพจ Facebook ของเขาได้หรือว่าบางอันมีแบบมีสวนก็ติดต่อขอนัดแล้วเข้าไปดูที่สวนก็ได้นะคะก็มีตั้งแต่แบบว่าราคาย่อมเยาราคาที่จับต้องได้ไปจนถึงแบบว่าแพงมากๆสำหรับคนที่ชอบสะสมนะจ๊ะยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ Rodmayaloha Channel ง่ายๆสายรถเมล์วันนี้ไปกันแล้วอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ